สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ กับหัวข้อที่ว่า คนที่เธอเลือกใช่ฉันหรือเปล่า เออ เหมือนประมาณแบบเลือกที่จะรักเลือกที่จะไปต่อ หรืออาจจะมีหลายตัวเลือกว่าจะเลือกเราไหมอยู่ในเกณฑ์พวกนี้ได้นะคะ ยังไงก็รู้เพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาไว้ได้เลยนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ บางคนมีความคิดด้านลบเกี่ยวกับความรักนะว่าโอ๊ยกลัวจะไม่สมหวังกลัวจะไม่เป็นตัวเลือกเพราะว่าผิดหวังมาเยอะแต่อีกใจนึงก็อยากเขาเรียกว่าอะไรก็ยังมีแรงบันดาลใจ มีความมองความรักในด้านดีอยู่ว่า ครั้งนี้อาจจะไม่เสียใจเหมือนทุกครั้งก็ได้ เออ เอามาดูเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ มาดูว่าความรู้สึกที่เขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งกำลังนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้ เป็นความคิดของเขาเป็นความรู้สึกของเขานะคะ คนกองนี้คิดเยอะช่างจินตนาการ เออ วุ่นวายใจไปสักหน่อยเนาะเพราะเป็นเรื่องของความรักน่ะ จินตนาการเยอะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้มีห้าไม้เกิดขึ้น อย่าเพิ่งคิดไปไกลเออดูใบอื่นก่อน ไพ่พระ หกถ้วยควีนถ้วยแล้วก็ห้าดาบ เรารู้สึกว่าเขามีการคิดแล้วก็มีการทะเลาะถกเถียงกันบางทีอาจจะหมายถึง ความคิดเห็นตรรกะมุมมองด้านความรักความต้องการด้านความรักระหว่างเรากับเขาอาจจะไม่เข้ากันหรือเขาเถียงกับตัวเองอยู่ก็ได้ แต่เขาก็จะมีความรู้สึกด้านหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเหมือนมองว่าเอ๊ะมันจะเหมาะสมเหรอมันจะไปได้เหรอมันจะโอเคเหรอแต่อีกด้านหนึ่งเขารู้สึกถึงความ อิ่มเอมใจ ความอบอุ่นใจ ความเป็นห่วงเป็นใย ความอยากใกล้ชิด เคมีบางอย่างมันก็ดูเข้ากันเออบางคนติดอยู่ในสถานะ friend zone พี่น้องโซนได้นะเออ เหมือนเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันเออ enjoy ในช่วงบางถามว่าเขา enjoy ไหมเรารู้สึกว่าเขาก็ enjoy มีความสุขกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอยู่นะ แต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันจะไปกันได้เหรอมันจะโอเคเหรอเนื่องด้วยอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่อาจจะไม่ลงรอยกันความดื้อความเอาแต่ใจของตัวเองของแต่ละฝ่ายก็ได้นะคะหรือ เขามองว่ามันจะเหมาะสมกันจริงๆไหมมันจะไปรอดหรือเปล่าก็ได้เช่นกันนะอืมแต่เรารู้สึกว่าพลังงานแม้ว่าจะตีกันไปบ้างแต่ความรู้สึกลึกๆแล้วมันมีความอบอุ่นใจเออมีความละมุนละไมอยู่ในทุกตอนอยู่นะจ๊ะ อ่ะแล้วช่วงเนี้ยเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าอ่ะเด้งมาใบหนึ่งนะจ๊ะ ก็ถ้าจะดูผสมกันสองกองได้ไหมก็ได้ก็คละๆกันไปเนาะ เหมือนคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะอ่า ถ้าถามว่า เออเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ต้องมีใจให้ฉันบ้างแหละเออมีความสนใจฉันบ้างแหละมีความรู้สึกชอบมีความรู้สึกรักให้ฉันบ้างแหละเพราะฉันก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะคะมาดาม <laughs> มีความมั่นหน้ามั่นโหนกขึ้นมานะจ๊ะอืม The Star อ่าคุณก็เป็นคนน่าสนใจนะหนึ่งดาบ อ่ะถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณรู้สึกชอบรู้สึกรักไหมในสายตาเขาคุณก็เป็นคนสวยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีความโดดเด่น บางคนอาจจะโดดเด่นในรูปลักษณ์ภายนอกที่มันดูเตะตาเออดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสน่ห์ตึงตาใจบางคนก็อาจจะเป็นด้านของความคิด ด้านของการงานด้านของ เอ่อการจัดการในชีวิตของตัวคุณก็ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ไปอีกด้านนั้นก็ได้นะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงคนกองนี้เรารู้สึกว่า มันมีความชอบนะมันมีความสนใจนะ แล้วก็ บางครั้งเขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง เหมือนแบบสะกิดต่อมาให้คุณเอะขึ้นมาว่าเขาก็คิดกับคุณอ่ะอาจจะมากเกินกว่าเพื่อนอาจจะมากเกินกว่าพี่น้องอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออแล้วก็ถามว่ามันเป็นการชอบแบบว่าชอบแบบลึกซึ้งไหมเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้ออกแนวรักแบบลึกซึ้งแบบหนุ่มสาวกันสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันก็ดูมีใจมันก็ดูมีความสนใจอยู่ในนั้นนะจ๊ะอืม ไม่ใช่ว่าไม่มีใจแต่ว่าให้ติดไว้นิดนึงเขาอาจจะดูแบบว่า ออกแนวผู้ชายเจ้าชู้มองผู้หญิงสวยก็ได้นะอืม แล้วเขาพร้อมที่จะเลือกหรือพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราอะในสามเดือนนับจากวันนี้ไหมมาดูในความคิดเขาดีกว่าว่าในสามเดือนนับจากวันนี้เขาคนนั้นพร้อมที่จะเลือกเราเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ขอห้าใบเป็นรวมรวมเนาะไม่ต้องซีเรียส <coughs> คนกองนี้คิดหนักเลย <laughs> สามดาบขึ้นมาอืมให้ระวังนะคะ เด็กดาบสี่ไม้ เก้าถ้วยแล้วก็เก้าดาบถ้าเกิดคุณดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วถามว่าเขาจะมีการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมเราบอกเลยนะคะว่ามี ในสามเดือนนี้อาจจะมีบางอย่างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มีความผูกพันกันมากขึ้นแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิด แล้วก็มันจะมีความรู้สึกหน่วงหน่วงอยู่ในความสัมพันธ์นะถ้าเกิดเขาคนนั้นมีคนของเขาหรือว่าฝั่งคุณมีคนของคุณนะคะ ให้ระวังว่าที่เขาอยากจะเข้าหาเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ของคนเจ้าชู้เป็นอารมณ์ของคนที่แบบเฮ้ยมันมีเหยื่อที่อยากจะเล่นด้วยอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ทั้งในใจอะมันก็มีความรู้สึกพอมันเล่นด้วยไปแล้วมันก็มีความรู้สึกผูกพันถูกไหมมีความรู้สึกเจ็บปวดบางทีอาจจะเจ็บปวดเพราะว่า ไปทำผิดกับคู่ของเขาเองหรือเจ็บปวดที่ทำผิดกับเราด้วยก็ได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาโสดเราโสดแต่ว่าสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปได้ถามว่าเขาอะมีการที่อยากจะพยายามไหมเรารู้สึกว่ามีการพยายามนะในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีบางอย่าง อ่าเข้ามาหลอกหลอนเขาเข้ามาทำให้เขากลัวในเรื่องเกี่ยวกับความรักได้บางคนก็อาจจะเป็นรักเก่าๆเนาะรักที่เจ็บปวดอยู่ยังเป็นแผลใจอยู่กับอีกครั้งนึงก็คือด้วยนิสัยใจคอระหว่างเรากับเขาจริงๆแล้วมันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องปรับกันเยอะหน่อยนะเออฉะนั้นในสามเดือนนี้เรารู้สึกว่ามันมีโมเมนต์ฟินๆมีโมเมนต์ที่ดีอยู่แต่ว่า ให้ระวังเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการพูดจาเรื่องของความคิดเห็นเพราะว่าบทสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราเดินผิดทางปุ๊บความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ถึงพัฒนาไปถึงขั้นที่เราอยากให้เป็นนะคะมันมันจบท้ายด้วยสิบดาบเออมันมีความเจ็บปวดเข้ามาซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะอืมอันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเนาะมันอาจจะเป็นแค่เส้นทางหนึ่งที่ไพ่กำลังจะบอกให้เราเตรียมตัวหรือให้เราให้เลือกเดินไปทางอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอืม แล้วก็ อาจจะช้าๆได้พาเล่มงามนะไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะ เอามาดูไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ให้คนกองนี้ดีกว่า บางทีในสามเดือนนี้รีบมากเกินไปก็อาจจะจบไม่สวยนะคะอ่าช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าความรักมีอุปสรรคความรักมีปัญหามีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เยอะบางทีอ่ะอาจจะไม่ใช่มือที่สามอย่างเดียวอาจจะหมายถึงเพื่อนถึงสังคมถึงครอบครัวหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาเอาเขาเรียกว่าเอาเวลาไปจากเราทั้งคู่ได้หรือเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ได้เหมือนความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงแล้วก็ให้ระวังอารมณ์ไว้ด้วยนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าสามารถประคับประคองไปได้เราก็เหมือนเป็นคล้ายๆกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีอยู่ในช่วงนี้นะเออ แต่ให้ระวังไว้หน่อยว่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายไม่ก็อารมณ์เราเนี่ยแหละจะทำให้ความรักเนี่ยมันออกมาในแนวที่ไม่ค่อยดีได้นะคะเออถ้าจากหน้าไพ่นะยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้ค่อยๆคุยไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะคะใครที่เลือกกองที่สองบ้างคะตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะคะคนกองที่สอง อืม ก็นึกถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาดูว่าความรู้สึกที่เขามีระหว่างความสัมพันธ์เขากับคุณที่เป็นอยู่นะตอนนี้เขารู้สึกยังไงเป็นมุมมองของเขานะคะขอห้าใบ แหมคนกองนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องเฮฮาปาจิงโกะมันก็ต้องมีจงมีใจกันมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะแบบว่า happy ดีดานะคะ <laughs> เอามาดูซิ เออ Lover มาใบแรกนะคะมีการค่อนข้างที่จะหลงนะคะเออ อ่ะ Queen เหรียญเก้าถ้วย The Sun แล้วก็ Chariot ออกมาดูดีนะคะ คนกองที่สองแต่ว่าให้ระวังดีลกับคนเจ้าชู้ไว้หน่อยนะจ๊ะอ่าถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกอิ่มเอมใจ happy บางคนถ้าเกิดมีอะไรกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะอิ่มเอมในด้านนั้นได้เช่นกันนะอ่าเขารู้สึกสดใสซาบซ่ามีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักรู้สึกว่ามันละมุนละไมละมุนละม่อมไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทั้งตัวคุณก็ดูมีเสน่ห์ตัวเขาก็ดูมีเสน่ห์เช่นกันในการบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็บางคนอยากจะมาหาอยากจะมาเจอบ่อยๆด้วยซ้ำนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็มาดูซิว่าในช่วงนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้ครับรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า ขอห้าใบ ทำไมพอถามว่ารักไหมชอบไหมคนกองนี้ก็แบบ เอ๊ะมันจะได้หรอมันจะใช่หรอแต่ว่าก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันนั่นแหละอืม เอามาดูเด็กเด็กไม้ เก้าดาบสิบเหรียญ The World The Death อะ ถามว่ารักไหมชอบไหมมันก็มีความรู้สึกดีๆนะไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกดีๆนะคะแต่มีความกลัวเรื่องของอนาคตบางคนอาจจะดีลกับคนที่อยู่ไกลได้นะอ่ามีความไกลหรือมีความต่างกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอกันในโลกโซเชียลซะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้เออมันมันยังมีความกังวลใจบางอย่างอยู่แต่ถามว่ามันมีความสุขมีความ happy มีความอิ่มเอมใจในนั้นไหมมีอ่ะขอดู The Death ซิทำไมอ่ะ อืม เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะคะและเขากำลังเลือกอยู่แล้วก็เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคุณนะที่เขาจะเลือกเป็นตัวเลือกแรกนะคะอ่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ทำคะแนนไว้เลยนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะมี The Death บางอย่างเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการปูทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้เออ แต่ก็ยังมีความกังวลใจเนาะยังมีความคิดเยอะคิดมาก กลัวเส้นทางที่ตัวเองเลือกอะเนาะหรือไม่ก็อาจจะเสียดายตัวเลือกอื่นอยู่ด้วยก็ได้นะจ๊ะ อ่าเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะในสายตาเขาในหลายๆเรื่องในหลายๆครั้งคุณก็ดูอ่อนโยนดูเขาเรียกว่าอะไรดูใส่ใจคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ เอามาดูซิแล้วเขาคนนั้นในสามเดือนนะจากวันนี้เขาพร้อมที่จะเลือกเราและพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมเขาห้าใบ แหมคนกองนี้ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีการพัฒนาอยู่แล้วมีการพูดคุยมีการไปมาหาสู่กันมากขึ้นหรือมีการได้ใช้เวลากันมากขึ้นอยู่แล้วเออ อ่ะมีห้าดาบเอามีห้าไม้เข้ามานะคะมีเจ็ดถ้วยนะคะกำลังเลือกอยู่นะคะเลือกอย่างเข้มข้นเลยนะจ๊ะเออ แล้วก็มีความกลัวกลัวตัวเองเลือกผิด ถ้าถามว่าในสามเดือนนี้เขาจะเลือกเราเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม บอกเลยนะจากจากปัจจุบันนะคะ เรารู้สึกว่าเขายังเลือกไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ อืม ดังนั้นคนกองนี้อาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเข้าหาเขานะคะ เออ ใส่ใจดูแล take care ทำตัวน่ารักให้เขาใจใจ ไปมงไปโมเพื่อเสริมกำลังใจให้ตัวเองได้นะคะ เหมือนเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาเลือกคุณไปแล้ว แล้วคุณกลับไม่ใช่ตัวเลือกที่เขารู้สึกว่ามันโอเคจริงๆ กลัวตัวเองเลือกผิด กลัวตัวเองผิดหวัง ก็เลยอาจจะชะลอเนาะ แต่ถามว่ามันยังมี moment ของการที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะพูดคุยกันอยู่นะ เออ ยังไปได้ด้วยกันอยู่นะ แต่ว่ามันกลัวแค่นั้นแหละ เหมือน เหมือนเจ้าบ่าวกลัวฝน เจ้าสาวกลัวฝน อารมณ์ประมาณนั้นอะกลัวการตัดสินใจผิดพลาดของตัวเอง กลัวตัวเองเข้าไปในที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย อืม กลัวเลือกเราแล้วผิด แล้วก็เสียดายตัวเลือกอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดมองในแง่ร้ายนะคะ เออ ถ้ามองในแง่อีกด้านหนึ่งก็คือตัวเลือกเขาอาจจะไม่ใช่หมายถึงบุคคลอื่นก็ได้ อาจจะหมายถึง เอ่อ การงานความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เหมือนเขากลัวว่าถ้าเกิดเลือกความฝันแล้วก็อาจจะเสียเราไปก็ได้ ถ้าเกิดเลือกเราแล้วก็อาจจะเสียความฝันไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งที่อยากจะทำเหมือนกำลังเถียงกันอยู่นะคะ และเขารู้สึกว่าจริงๆการที่จะอยู่ในสถานะนี้บางทีมันก็อาจจะดูปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาก็ได้ เออ อากะตาคนนี้เขาสิ อืม แต่บอกเลยนะคะว่าในสามเดือนนี้ให้ทำคะแนนให้ดีแล้วกันคนกองนี้ เพราะว่ามันเหมือนกำลังจะเลือกแหล่ไม่เลือกแหล่จะเอาแหล่ไม่เอาแหล่นั่นแหละนะ อ่ะ ก็อย่างว่าน้องมันเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะ หรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ให้กับคนกองนี้คะ คนกองที่สอง อ่ะบอกเลยช่วงนี้มีเรื่องวุ่นวาย มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แล้วก็อาจจะหมายถึงบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ เช่นเพื่อนยุก็ได้เนาะ เออ หรือว่ามือที่สามก็ได้ หรือเรื่องงาน เรื่องสังคมอะไรบางอย่างก็ได้ เออ ให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องวุ่นวายต่างๆ เรารู้สึกว่ามันกำลังจะจบนะ แต่การจบเนี่ย เป็นการจบดีหรือไม่ดีล่ะไพ่ แล้วก็บางคนถ้าเกิดถามถึงคนเก่าๆ ก็อาจจะมีการจบบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ จะมาดูซิว่า จะจบดีหรือจบไม่ดีคะ ขอขยายหนึ่งใบ อ่ะ เรารู้สึกว่าอะไรที่นิ่ง อะไรที่เงียบ เดี๋ยวมันจะมีการเคลื่อนไหวบางอย่าง และให้เรารู้ทิศทางนะคะ ว่าเราจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะจ๊ะ เออ มันจะจบการนิ่งเงียบจด จบสิไม่ใช่จด จบของการแบบว่าความสัมพันธ์ที่ดูไม่หวือหวาอะไรเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะมีการเริ่มต้นบางอย่างนะ สำหรับบางคนเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่เริ่มต้นใหม่ ถ้าเกิดคนนี้ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ จักรวาลอาจจะส่งมาให้เราปล่อยวางก็ได้ในเรื่องราวของความรักนะคะ อืม แล้วก็บางคนอาจจะถูกส่งเข้ามาถ้าเกิดบางคนถามถึงคนเก่าๆนะถูกส่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกรอบนึงเพื่อให้เราได้ชัดเจนในความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่สำหรับเราอยู่ดีนั่นแหละเอออาจจะเป็นในกรณีนี้ก็ได้นะจ๊ะแต่บางคนอาจจะเป็นการจบอะไรที่มันดูนิ่งๆอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนเพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นหรือไปต่อได้นะคะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สามนะจ๊ะตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะก็เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆเนาะ เอามาดูซิความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง ขอห้าใบ ตะคริวเริ่มกินแล้วนะจ๊ะ ทำไมคนกองนี้รู้สึกว่าเขามีลับลมคมในในเรื่องเกี่ยวกับความรักเหรอคะดูไม่ค่อยไว้ใจความรักสักเท่าไหร่เลยนะคะคนกองนี้ อามาดูซิเขารู้สึกยังไงเออแปดไม้ก็ดูดีนะอยากเข้าหาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้อยู่นะเออ แต่บางคนอาจจะด้วยความห่างไกลอาจจะด้วยแผลใจเก่าๆมันก็เลยรู้สึกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันกลัวตัวเองเสียใจทั้งที่จริงในใจเนี่ยอยากจะมาหาอยากจะแบบว่าเข้าหาได้เยอะกว่านี้แต่เบรกตัวเองไว้หน่อย เอ่อบางคนอาจจะดีลกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรือต่างด้านอายุได้นะคะอ่าแล้วคุณเป็นผู้หญิงที่เอาจริงๆก็โดนตาโดนใจเขาอยู่นะแต่เขากลัวความห่างไกลหรือความความแตกต่างบางอย่างอ่ะ เออมันอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้ไม่สวยก็ได้ก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอืม เอามาดูซิแล้วตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า ขอห้าใบ แหมคนกองนี้ก็บอกว่าอ่านเร็วๆสิคะมาดามหนูก็รอฟังอยู่นะจ๊ะอืมหรือไม่ก็จริงๆแล้วก็รอฟังผลไพ่นี้เพื่อไปพิจารณาว่าความเป็นจริงมันตรงกันหรือเปล่าด้วยนะ The Star คุณเป็นคนสวยเป็นคนน่ารัก เป็นความรู้สึกดีๆเป็นที่พักพิงใจให้กับเขานะคะบอกเลยเป็นคนที่โดดเด่นคนหนึ่ง Two of Cups ก็มาเป็นคนที่เขาชอบอะตรงสเปกอะอยากได้อะ โอ้ยเธอคนกองนี้ไม่ต้องอ่านต่อแล้วมั้งเนี่ยฮะ วางปิดคลิปเลยดีไหมคนกองที่สาม อ่ะบอกเลยเขารู้สึกว่าการที่ได้มาเจอกันระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของสิ่งที่จักรวาลจัดสรรมาคุณเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วเขาก็ชอบคุณ สนใจคุณ อ่าบางบางคนเนี่ยถึงขั้นรักเลยนะอ่าฉันบอกเลยถึงขั้นหลงไหลนะจ๊ะเออฉันบอกเลยนะคะคนกองนี้ยิ้มแก้มปริแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องอ่านต่อแล้วเนาะ เอามาดูซิแล้วในสามเดือนนี้เนี่ยเขาจะเลือกคนกองนี้เพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมคะ ขอห้าใบ หมั่นไส้นะคะ คนกองที่สาม แหมคนกองนี้บอกว่าเริ่มมีใจฮึกเหิมในการในการสู้ในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ พอฟังคำเขาเรียกว่าอะไรคำทำนายเมื่อกี้นะจ๊ะเออ แปดดาบมา เรารู้สึกว่าเขายังมีความกลัว ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วรู้สึกว่าการอยู่ใน safe zone มันก็ดูปลอดภัยดีอะเออ มันมีความกลัวอยู่นะ อ่าสามเหรียญเรารู้สึกว่าจะมีการพูดคุย มีการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือว่ามีการปรึกษาหารือกันในเรื่องต่างๆ มากขึ้นนะคะอ่าแล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้จะสามารถควบคุมความรักได้มากขึ้นในสามเดือนนี้นะ อ่ะบอกเลย เธออ่ะ อาจจะมีโมเมนต์ที่ได้ไปเจอเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมเขาแนะนำให้คนอื่นได้รู้จักคุณได้มากขึ้นนะคะ และก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ถามว่าเขาจะเลือกคุณไหมเรามองว่า อ่ะมันมีความกลัวก็จริงแต่เรารู้สึกว่าเขาจะเลือกคุณเป็นอันดับแรกๆเหมือนกันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนจะมีการเริ่มต้นบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะคะ แต่อยากจะเตือนคนกองนี้ว่าถ้าเกิดยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่มันชัดเจนอย่าเพิ่งไปมีอะไรกับเขาก่อนนะด้วยความที่มันเป็น Devil อะ น้ำมันกับไฟมันใกล้กันมันก็ลุกโชนง่าย ดังนั้น ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองจะลุกโชนง่ายต้องเตือนตัวเองหน่อยนะคะ ว่าเราต้องมีสถานะกับเขาก่อนนะถึงจะมีอะไรด้วย เพราะว่าบางคนเอ่อเขาอาจจะคิดว่าเรายอมรับได้ในสถานะตรงนั้น แล้วเขาอาจจะไม่พัฒนาก็ได้ตรงนี้ให้ระวังหน่อยนะจ๊ะแต่ว่ามีโมเมนต์ที่จะได้รับการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มากขึ้น แต่ตัวคนกองนี้ก็ต้องมีการอ้อย มีการอ่อย มีการใช้มารยาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขายังมีความกลัวเนาะเกี่ยวกับความรักอยู่ ยังมีความไม่มั่นอกมั่นใจ ยังมีการแบบว่าเอ๊ะจะเลือกผิดหรือเปล่านู่นนี่นั่นอยู่นะจ๊ะอ่ะมาดูสิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ ขอสามใบ อ่ะไหนๆก็มาแล้ว ก็เอาเข้าแล้วกัน ตอนแรกว่าจะไม่เปิดนะจ๊ะ อืม รักนี้ต้องมีการแย่งชิงนะคะ อาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างเข้ามานะคะคนกองนี้ ฉะนั้นไม่เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะคะ อ่า มันจะมีการจบบางอย่างของความสัมพันธ์เกิดขึ้น ฉะนั้นใบที่สามลุ้นกันว่าจะเป็นใบดีหรือใบไม่ดี อืม เรารู้สึกว่ามันมาอีกแล้วอะ มันจะมีการจบความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งๆเงียบๆนะ แต่เราว่าคนกองนี้อาจจะต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อหน่อยนะ อืม ขอขยายอีกใบสิ อืม อ่ะเรารู้สึกว่าคนกองนี้อาจจะต้องมีการคิดแผนแล้วก็ดำเนินกลยุทธ์ในเรื่องของความรัก มันอาจจะต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างมาเนาะมันจะมีการจบนะคะ ในเรื่องของความรัก จบการนิ่ง จบการเงียบ จบความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้หวือหวาขึ้นมาเพื่อให้ได้เป็นความสัมพันธ์ที่อิ่มเอิบใจ อิ่มเอิบใจ อ่ามีความสัมพันธ์ที่ดีๆ มีการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะอ่าแต่ว่าให้ระวังหน่อยนะ เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะไปไม่ถึงฝันได้ ยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ ไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปเร่งรีบกับมันนะคะ อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าพลังงานของกองนี้จะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ อืม ยังไงก็ขอให้ออกมาเป็นแบบหลังแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนได้สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ เชา